นะครับก็คือ 9,600 ตัวนี้คืออะไรนะครับ 9,600 ตัวนี้นะครับ 9,600 ตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของตำแหน่ง นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้นะครับ 3,200 ตัวนี้ก็คือ ความเร็ว นะครับ ก็คืออยู่ที่นี่นะครับความเร็วนะครับ y 0 y 4นะครับก็คือให้ออกที่ y 0กับ y 4นะครับเป็นพัน y 0 direction เป็น y 4นะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับผมจะทำการ ออนไลน์เข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมดาวน์โหลดเข้าไปแล้วนะครับ ออนไลน์เข้าไปนะครับ ระหว่างนี้นะครับผมพาไปดูนิดนึงนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ บางท่านอาจจะงงว่า R นะครับเมื่อกี้ R ที่เราใช้เนี่ยก็คือ R ด้านในมันมีอยู่แล้ว270นะครับ270นะครับ ทีนี้สูตรมันก็คือ I เท่ากับ E ส่วน R นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่า24โวลต์เราไม่ทำการ ต่อ R เลยนะครับมันก็จะกินกระแสอยู่ที่88มิลลิแอมนะครับซึ่งถ้าดูในส่วนของตัวสเปคนะครับของตัว สเปคของตัว IC ด้านในมันนะเป็น PC 817นะครับก็ มันจะ over นะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะกิน LED มันจะกิน forward กระแสประมาณ20มิลลิแอมนะครับดังนั้น ตัวที่ถ้าเกิดเราไม่ต่อ R เลยนะครับมันก็จะ อาจจะมีปัญหาได้นะครับทีนี้ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มันสามารถทำงานได้ก็ถ้าเกิดเราไม่ต่อ R นะครับเพราะว่าในส่วนของ absolute maximum rate มันนะครับอยู่ที่50นะครับอยู่ที่50มิลลิแอมนะครับแล้วก็มี peak ได้จนถึง1มิลลิแอมแต่ตัว peak เนี่ยมันจะกำหนดในส่วนของตัว pulse width มานะครับว่า ตัว pulse เนี่ยห้ามกว้าง เกินนะครับก็คือน้อยกว่า100 millisec นะครับที่ duty cycle 0. Duty ratio 0.001 นะครับก็คือ on ได้แป๊บหนึ่งนะครับ on ได้แป๊บหนึ่ง นะครับแต่ว่าทางที่ดีในตัวนี้นะครับผมก็เลยใส่ R ไว้นะครับเป็น R ตัวที่ต่อกับตัวเมื่อกี้นะครับที่เห็นดำๆนะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็น R 2K นะครับตามสเปคเลยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับตอนที่ผมต่อก็คือที่นี่นะครับ จะเห็นว่ามีในส่วนของชิงนะครับหรือว่าตัวท่อหดนะครับบังไว้ตรงนี้นะครับ2ตัวนะครับทั้งพันทั้ง direction นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว นี้นะครับก็คือ ผมก็ใส่ R ไปนะครับ 2K ก็คือเพิ่ม R เข้าไปตรงนี้ตามสูตรนะครับมันก็จะได้อยู่ที่ประมาณ10 มิลลิแอมนะครับก็เพียงพอการทำงานนะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับสงสัยว่า รอบของตัวมอเตอร์เนี่ย มอเตอร์มันจะหมุนด้วยความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับถ้าเราจ่ายความถี่เท่าไหร่นะครับตรงนี้ลองดูนะครับผมใส่ไว้ให้คำนวณดูนะครับที่ 2,000 รอบนะครับต่อนาทีนะครับ resolution นะครับ 3,200 เมื่อกี้ที่เราปรับ micro step นะครับ เราต้องจ่ายพันทั้งหมดนะครับก็คือผมเอาตัว RPM นะครับมาหารด้วย resolution นะครับคูณด้วย resolution นะครับก็จะเท่ากับ ตัวนี้ก็จะเท่ากับ6 ล้าน นะครับ400,000พันนะครับอันนี้ก็คือพันที่เราต้องจ่ายทั้งหมดนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ตัวอันนี้นะครับเราเทียบเป็น1 นาทีนะครับก็หาร60อีกทีหนึ่งครับ ก็แสดงว่า ตัวความถี่นะครับที่เราต้องจ่ายนะครับก็คือ 106,677 เฮิรตซ์นะครับก็คือ ประมาณ 100K นะครับ ทีนี้นะครับตัว 100K ตรงนี้ไปใส่ที่ไหนนะครับเราดูที่ตัวนี้นะครับ ก็คือถ้าเราต้องการความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับเราก็มาใส่ที่ตรงนี้นั่นเองก็คือความเร็วนะครับทีนี้ผมให้ resolution เป็น 3,200 ใช่ไหมครับผมก็จ่ายด้วย 3,200 เฮิรตซ์แสดงว่ามอเตอร์มันจะหมุนด้วย ตัว 1 วินาทีต่อ 1 รอบ นะครับแล้วก็ stepping ตัวนี้มันเป็น 3,200 ตัว resolution มานะครับ 3,200 พันต่อรอบนะครับผมก็ให้เป็น 9,600 นะครับก็คือมอเตอร์จะหมุน 3 รอบนะครับ แล้วก็ไอตัว อีกตัวหนึ่งนะครับก็ให้ความถี่ไปจนถึง120,000นะครับ ก็มันก็จะเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ทิศทางก็จะกลับข้างกันนะครับทีนี้นะครับผมจะมาทดลองดูนะครับดาวน์โหลดไปเรียบร้อยนะครับ เราลองออนไลน์ดูนะครับตอนนี้ถ้าผมกด PB1 นะครับ ดูนะครับ ก็จะทำงานแล้วนะครับปล่อย PB1 นะครับ กด X0 นะครับ แล้วก็กด X1 นะครับ ด้วยสังเกตดูนะครับด้วยระยะทางที่เท่ากันนะครับดังนั้นการหมุน2ตัวนี้นะครับจะมีองศาที่เท่ากันนะครับแต่ว่า จะมีความเร็วที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูที่ตัวมอเตอร์นะครับ ดูนะครับ ผมหมุนด้วย ความเร็วช้าก่อนนะครับ กด ตัว x0 นะครับ ผมกดค้างไว้นะครับ มันก็จะหมุน 3 รอบนะครับ 1 2 3 โดย 1 รอบก็ประมาณ 1 วินาทีนะครับ 1 2 3 นะครับ คราวนี้นะครับ ผมจ่ายด้วยความถี่สูงนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ทิศทางก็จะกลับด้านด้วยนะครับ จะเห็นว่า ตัว ความถี่ที่มันสูงตรงนี้นะครับ จะทำให้เกิด lost step นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราดูนะครับ3นะครับ ก็จะทำให้มันอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ 1 2 3 นะครับ แต่ถ้าเราจ่ายด้วยตัวนี้นะครับ ดูนะครับ angle ที่ออกไปจากเมื่อกี้ที่มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันออกไปฝั่งนี้ แสดงว่ามันเกิดการ lost step นะครับ ก็คือ step นั้นไม่เท่ากันนะครับ กับความเร็วที่ช้านะครับ ดังนั้นผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนลงมาที่สัก 80,000 นะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไปนะครับ โอเค อันนี้ลองดูใหม่นะครับ สังเกตดู angle นะครับ ถ้าผมกดนะครับ 3 นะครับ เห็นไหมครับ ตำแหน่ง angle มันจะอยู่ที่เดิมนะครับ นะครับ ถ้าอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย เราถือว่าความถี่ที่จ่ายให้เนี่ย มัน ไม่ stable นะครับ เพราะว่าความถี่มันสูงไปนะครับ มันทำให้เกิด lost step นะครับ ดังนั้นตัวนี้นะครับ เราลดลงมาอีกนะครับ 50,000 นะครับ ผมลดลงมาเหลือ 50,000 นะครับ โอเค คราวนี้ลองดูใหม่นะครับ ตัวนี้จริงๆมอเตอร์มันจะต้องจับนิดนึงนะครับ ที่มันกึกกึกกึกนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่ามอเตอร์เราไม่ได้จับนะครับ แต่เราจะเห็นว่ามันยังคง lost step อยู่นะครับ ดังนั้นผมลองเปลี่ยนดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเอาอย่างนี้ก่อนนะครับ สมมติผมตั้งกล้องนะครับ แล้วผมขอจับดูหน่อยนะครับ นะครับ มันก็จะมีผลนะครับ เห็นว่า คือแรงที่มันกระทำเนี่ย มันก็จะมีผลนะครับ เพราะผมทดลองเมื่อกี้มันก็ได้นะครับ ถึงแสนนะครับผมลองเปลี่ยนค่าตรงนี้ใหม่เป็น100,000นะครับ ดาวน์โหลดเข้าไปใหม่นะครับ คราวนี้ผมลองใหม่นะครับ ผมจับตัวมอเตอร์นะครับ จะเห็นว่าตำแหน่งมันก็ยังคงได้นะครับ มันยังไม่ lost step นะครับ เพราะว่าคือถ้าเราปล่อยเนี่ยมันจะทำให้มอเตอร์ตัวมันสั่นแล้วมันจะมีปัญหากับตัว step ได้นะครับผมลองปล่อยดูนะครับ มันจะเริ่มแบบว่าเวลามันกระชากนี้นะครับ แต่ถ้าสังเกตดูอีกครั้งหนึ่งถ้าผมจับนะครับ ตำแหน่งมันจะกลับมานะครับที่เดิมนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำความเร็วได้ถึงประมาณ 2,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือ เราก็สามารถที่จะเอาแผนสอนนะครับ จากในส่วนของตัว CD Training นะครับของเรานะครับ 108 Engineering นะครับ เข้ามาแล้วก็ลองเอา Stepping Motor นะครับ ไปลองเล่นกันนะครับ อันนี้เป็นจ็อกได้นะครับ ถ้ากดค้างไว้ก็จะกลายเป็น หมุนตามจำนวนพันที่จะตั้งไว้นะครับ โอเคนะครับสำหรับไฟล์นี้นะครับ ก็ ขอ จบการบรรยายตรงนี้นะครับ ในส่วนของการ test Stepping Motor นะครับ แล้วก็ ขอฝากนะครับในส่วนของเว็บไซต์ 108 Engineering ของเราไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ